ทุกคนเราจะพาไปดูสวนนะคะ ของคุณเพียรขุ ตรงข้างหน้าเราก็คือ ป่าอ้อยนะคะ นี่นะคะป่าอ้อยต้นอ้อย ตรงนี้จะเป็น กล้วย ฝรั่งเป็นบ่บักฝรั่งแล้วก็บักม่วง แล้วก็บักสับปะรดนะคะปะปลายกันไป เสียงที่เราได้ยินนี้คือเสียงเอ่อ เขากำลังไง ไปป่าไผ่อยู่เช็ดไผ่อยู่ เราจะมาดู มะม่วงที่แบบว่า มีลูกเป็นเหมือนแอปเปิลนะคะ ครูบอ เขาก็เพิ่งหูนี่แหละว่ามันมีมะม่วงนี้ด้วย นี่นะคะ ลูกแบบใหญ่มากใหญ่เกือบเท่าหน้าเราเลยนะเนี่ย แต่รสชาติยังไงไม่รู้เพราะว่าไม่เคยกิน ว้าวทุกคน ดู มีดอกกระเจียวด้วยใช่ไหม
ใช่
นี่เอาไปต้มหรือกินสด
ต้ม
นี่นะคะแล้วก็มีหมาน้อยด้วยตัวหนึ่งตามมาอุ้ยแสดงว่าที่ตรงนี้อุดมสมบูรณ์มากเลยมันถึงจะมีพวกผักนี้ขึ้น
อืม
นี่เห็นไหมคะอันนี้ก็ต้นหม่อนนะคะหม่อนหม่อนหม่อน
มัน
ปลูกไว้ มีสองลูกนะคะต้นนี้มีสองลูกนี่จ้าอีกลูกหนึ่ง เว้ยยังไม่สุกเลยอะแต่อยากกินมากเลยนะ
<laughs>
แต่ไม่ได้เดี๋ยวก็เจ้าของเขาจะว่า
เดี๋ยวไปกินลูกสุกอยู่บ้าน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยกินก็ได้
มี มีลูกสุกอยู่บ้านอยู่
ไม่เป็นไรมาดูมาดู แล้วก็มีต้นกล้วย อันนี้ต้นอะไรอ่ะ
ต้นบักลำ
บักลามันผลไม้หรืออะไร
ก็เป็น
ฮะ เป็นต้น
ผลไม้ชนิดหนึ่ง
เดี๋ยวนี่ลูกบ่ดิลูกมันมีบ่
มี ย่างนั่นนะลูกแดงๆ
ใช่เหรอใช่เหรอ
เม็ดเล็กๆแดงๆได้
มีอันที่มันกินได้บ่ บ่เสือหนูไม่เคยกิน
อืมมะม่วงต้นนั้น เยอะเลย
มะม่วงต้นนั้นคือต้นที่เราเก็บไปแล้วสองสามลูก
สามลูกเก็บไปแล้วเหรอ
ใช่แล้ว ที่เราเก็บไปกินนี่คือต้น
ค่ะ
ข่านะคะทุกคนนี่ข่า นี่ต้นข่า ข่าฉันไม่ตายฉันเลยดีกว่า อันนี้จะเป็นเหมือนร่องๆแสดงว่าตอนนั้นปลูกอะไรคะตรงนี้
ปลูก ผลไม้
ปลูก อ๋อปลูกผลไม้แหละเขาว่าเขาทำเป็นร่องแต่ร่องใหญ่แต่ถ้าเป็นอ้อยกับมันนะคะเขาจะทำร่องประมาณแค่นี้
ใช่ อืม
แต่นี้ร่องใหญ่มากนี่
ร่องใหญ่ปลูกผลไม้
ใช่นะคะ
มามาดูต้นนี้มันมันมีกี่ลูก
อ๋อเราจะมานับดูนะคะเมื่อกี้เราเก็บไปสามลูกแล้วเดี๋ยวเรามานับ
อืม
นู่นซูมไปตรงนู่น ตรงนู้นนะคะ นู่น
สองลูก
สองลูกนะคะแล้วอีกหนึ่งสาม
สาม
สี่ห้าหก
สี่ห้าหก
เจ็ดแปดเก้าเก้าลูกทั้งหมดเอ้า
อ่าต้นเล็กๆมีเก้าลูกนะ
ต้น มีเก้าลูกนะคะ ที่บ้านเราก็มีต้นนี้นะคะ
อืม
มันจะเป็นรสชาติหอม มันไม่เปรี้ยว
โอเค
กินแบบ ตอนเขาเรียกอะไรตอนเหิมๆใกล้สุกมันก็จะอร่อยมากเลย
ไปเราไป
ไปไหนนี่มาดูกอไผ่นี่กอไผ่ก็มีนะ
ไปดูกอไผ่
นี่ ดูกอไผ่มีคนกำลังเอาใบกอไผ่ออกเลย เฮ้ยหมาน้อย นี่นะคะก็เฮ้ย เอ้ย
<laughs>
อีน้อย
หมาน้อยก็ชอบหยอกนะ
ชอบหยอกคนเด้อเรา ผูกดึงถุงเท้ากางเกงไปหมดเลยนะคะ อันนี้คือต้นไผ่ไผ่อะไร
ไผ่กิมซุง
ฮะ
กิมซุง
ไผ่กินซุง
อืม
อ๋อปกติเราจะเห็นแต่ต้นไผ่ที่มันแบบ อยู่แบบซุ่มๆกันหลายๆอ่ะนะเราก็ต้นโมเมนต์สวยแบบนี้อันนี้สวยอยู่นะเนี่ย
อืม อืม
ต้นนี้สวยนะเป็นเขียวเป็นเขียวอ่อนเลยนะ
โอเค
นะที่เราเคยเห็นมันจะเป็นแบบ กลุ่มๆใหญ่ๆแล้วก็ไม่ไม่เป็นอย่างนี้อีน้อยอย่ามาอีน้อย มันจะมีต้นไผ่ต้นหนึ่งที่มันเป็นสีทองทอง
อืม
เราเคยเห็นอยู่ มันอยู่หน้าทางเข้านู่นปะเดี๋ยวเราไปดู อันนี้จะเป็นพวก อันนี้ผักขี้เหล็ก เอาไปต้ม
ผักขี้เหล็ก อืม
กินนะคะ ต้นลีลาวดี ต้นสะเดานะคะต้นสะเดา ต้นน้อยนา อันนี้ดอกอะไรไม่รู้ มาเร็วๆค่ะ แต่เด้ นี่ไง ไผ่อะไรนะ
ไผ่สีทอง
เพราะว่ามันสีทองนะคะเขาก็เลยเรียกว่าไผ่สีทอง
ใช่แล้ว
นะคะมีคนปลูกอยู่ปลูกเอาไว้ อ๋อเดี๋ยวเราพาไปดูต้นไม้นะคะ ของคุณเพียริคุเจ้าของไร่นี้นะคะ พื้นที่ตรงนี้กี่ไร่คะ
ประมาณหนึ่งไร่สองงาน
ประมาณหนึ่งไร่สองงานนะคะ นี่นะคือต้นประดู่ที่เขาปลูกอายุของมันกี่ปีคะ
อันนี้ประมาณสี่ห้าปีแล้ว
อ๋อประมาณสี่ห้าปีนะคะ
ใช่
โอ้โหก็ถือว่าโต ระดับหนึ่งเลยนะคะเนี่ย
ระดับหนึ่ง ก็คือ
ใช่แล้วก็อุดมสมบูรณ์
ก็คือไม่ได้ ใส่ปุ๋ยไม่ได้รดน้ำไม่ได้อะไรเลย
อยู่แบบธรรมชาติใช่ปล่อยธรรมชาติ
คือปล่อยธรรมชาติ ถ้าสวนของใครดูแลดีๆเนี่ยมันจะโต โตกว่านี้เยอะ
อ๋อค่ะนี่เขาคือเขาปล่อยธรรมชาตินะคะต้นไหนตายคือปล่อยมันเลยนะคะเห็นไหมต้นนั้น
ใช่ ใช่ใช่
ตายก็ปล่อยมันเลย
มีบางต้นก็ตายเพราะว่า พื้นที่ตรงนี้น้ำมันท่วมทุกปี
ใช่ค่ะมัน
เป็นพื้นที่นา
มันชื้น แล้วเขาก็ยกล่องด้วยนะคะเห็นไหมเนี่ยยกล่องด้วย
ใช่ ยกล่องใช่ ปลูก
มันยกล่อง
อืม
อันนี้ต้นอะไรไม่รู้
อันนี้ก็เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
อันนี้จับได้ไหมคะ
จับไม่ได้ มันมีสายไฟ
อ๋อ อันนี้ชาวบ้านของเรานะคะเวลาเขามีที่นาหรือว่าเขาปลูกอะไรที่มันแบบว่าเออค่อนข้างที่จะมีเขาเรียกอะไรนะ ของ อย่างนะเกิดอย่างนะเขาจะมีรั้วมีอะไรกั้นแบบนี้นะ
เขาไว้เลี้ยงวัว
เออเลี้ยงวัวอะไรพวกนี้นะแบบเป็นเขตของเจ้าของอะไรแบบนี้ตามชาวบ้านบางบ้านก็เอาลวดหนาม
อืม อืม อืม
อืมนั่นแหละบางบ้านก็เอาไม้อย่างนี้นะคะ
อันนี้ อันนี้มันลวดไว้เลี้ยงวัวเฉย
ลวด นั่นแหละค่ะเอาไว้ เป็นภูมิปัญญาอย่างหนึ่งของบ้านเรานะคะ
อืม
อ้าวเพนก็มาทางนี้หน่อยนี่นะคะเป็นทุ่งหญ้าพื้นที่ตรงนี้เป็นที่อุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะเนี่ยเห็นไหม
ไม่ใช่หญ้าอ้อย
เออโอ้ย
<chuckles>
โอ้ยบอพีชบอพีช
อืม
อันนี้คือดอกหญ้านะคะ นี่ทำให้ดู เด็ดออกมา ประดับสวยนะคะเงาะป่ากับรถจะนะ
อืม เออ ดอกไม้ธรรมชาตินะ
แต่ว่าธรรมชาติเอามาถักเป็นที่คาดผมได้ด้วยเพราะว่าเราเคยทำตอนเด็กๆอันนี้คือต้นมะม่วงอะไรไม่รู้นะคะ
ม่วงน้ำดอกไม้
ต้นน้ำดอกไม้ แต่นะแต่มันไปไหนไม่รู้แล้วลูกมันอ่ะ
อืม
อันนั้นต้นเงาะไม่ใช่ <laughs>
มันคือต้นแต้
ต้นแต้อ๋อต้นนี้เหรอเรียกว่าต้นแต้
อืม
อ๋อ นี่นะคะทาง เอ่อทางนาของเราน่ะมันมันมันไม่ใช่เป็นคอนกรีตเด้อ
เออ
มันจะต้องเป็นห้างแบบนี้ ข้างหน้านู้นเห็นไหม
อืม
มันจะมีลูกวัวอยู่ แล้วก็แม่มีป่า
อืม อืม
ตรงนั้นซึ่งธรรมชาติมากเหมือนเป็นป่าป่าหนึ่งเลยนะนู่นนู่นนู่นต้นดอกม่วงพูนเห็นบ่น่ะดอกไม้
ใช่ โอ้ ม่วงมี
ซูมไหมเนี่ย
มี
นั่นแหละต้นดอกม่วง น้ำดอกไม้ด้วยนั่นเห็นบ่
เออ
นั่นแหละต้น มันจะเป็น ถ้าเกิดว่าดูแลดีๆนะมันจะขึ้นลูกเยอะมากเลยมันดกมาก
ใช่ใช่ใช่
บอกเลยว่าต้นน้ำดอกไม้มันดกมาก
ใช่เลย
มันก็อร่อยด้วย
โอเค
เดี๋ยวเราจะไป เดิน
กลับที่พักกันละ
เดินแบบสวยๆสับๆเดี๋ยว
อืมอืม
พี่เช็คพี่เช็คเสื้อพี่ชายซื้อให้นะคะ กระเป๋าเป็นของแถมจากร้านทอง <laughs> รองเท้าเอ้ย กางเกงอาดิดาสวงเล็บปลอม <laughs> แฟนซื้อให้รองเท้า อะไรคอสคอสหรือเปล่าหรือไม่ใช่ อันนี้เออผู้บ่าวซื้อให้ อันนี้นะคะชุดนี้จะเป็นชุดที่แบบว่า ใส่ชิวๆไปนานะคะเนี่ย
อืม
แล้วก็เดินสับๆส่วนที่คาดผมซื้อเองค่ะ ร้านกิฟช็อปนะคะ
อืม อืม
เดินแบบสวยๆเข้านา นี่คือทางเข้านาของเรานะคะ ข้างหน้านู้นจะเป็นบ้านดินนะคะมีคนทำเอาไว้เจ้าของนาเขา
อืม
เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวนะคะ บ้านดินสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายไปเร็ว